สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับบ้านพยุงวงศ์ บ้านพยุงวงศ์โดยประดมค่ะพี่น้อง มื้อนี้ประดมพามาเบิ่งแมงประหลาดค่ะพี่น้องแมงประหลาด บินมาเกาะอยู่บริเวณบ้านของบ้านพยุงวงศ์นี่จ้า สังเกตเบิ่งค่ะพี่น้อง เคยเห็นบ่แมงแนวนี้ ประดมก็บ่เคยเห็นค่ะ เป็นแมลงที่แปลกๆ ประดมอยากรู้ก็เลยไปสืบค้นใน Google ใน อินเทอร์เน็ตต่างๆนะคะก็เลยรู้ว่าเป็น ตั๊กแตนกิ่งไม้ค่ะพี่น้อง แมงตัวนี้ชื่อว่าตั๊กแตนกิ่งไม้ยี่โถค่ะ แต่บางคนอาจจะเคยเห็นค่ะ ตั๊กแตนตัวนี้เป็นพันธุ์แปลกๆค่ะ มีสีคือกันกับกิ่งไม้เปลือกไม้แห้ง กินใบยี่โถกับใบข่อยเป็นอาหารค่ะพี่น้อง สำพ่อบ้านประดมมีต้นข่อยหลายต้นสำพ่อมีตั๊กแตนกิ่งไม้ ยี่โถพันธุ์นี้ เห็นตัวเดียวค่ะ นี่ลองให้เราบินเบิ่ง บินได้ค่ะพี่น้องของแท้ มาเกาะใบม่วงค่ะเกาะใบม่วง ลองเอาไม้แหย่เบิ่งเราสิบินได้อีกบ่นี่ค่ะสีคือกันกับ กิ่งไม้แห้งเลยค่ะพี่น้อง ตั๊กแตนกิ่งไม้ยี่โถตัวนี้ สิมี สิมีสัญลักษณ์แปลกๆค่ะบ่คือหมู่คือ มีเส้นแดงๆอยู่คอ นี่ค่ะคนจีนนี่มักนิยมเลี้ยงตั๊กแตนกิ่งไม้นี่เพราะว่าเชื่อว่านำโชคลาภมาสู่ เจ้าของมาสู่บ้าน เรือนเจ้าของค่ะพี่น้อง นี่ลองให้เราทดลองให้เราบินเบิ่งเราสิบินอีกบ่ เป็นของแท้บินได้มีชีวิต เอาไม้แย่ค่อยๆแย่ค่อยๆสีของตั๊กแตนนี่ช่วยอำพรางตัวเองให้รอดจากศัตรูได้ดีที่สุดเลยค่ะ นี่สีคือเปลือกไม้แห้งพี่น้องบินค่ะ บินมาเกาะอยู่ผนังบ้าน ให้พี่น้องได้เบิ่ง นี่ค่ะสังเกตเบิ่งข้อค่ะพี่น้อง ตรงข้อจะมีเส้นแดงๆ เป็นสัญลักษณ์แห่งโชคลาภคนจีนเพิ่นว่าค่ะ ตามตำราในเว็บไซต์ที่ประดมค้นคว้าเบิ่งค่ะพี่น้อง ค่ะเห็นสิ่งแปลกๆสัตว์แปลกๆหรือพืชแปลกๆแน่พี่ดมสินำมา ประดมสินำมาให้พี่น้องได้เบิ่งเลยค่ะเห็นบ่ค่ะสังเกตเด้อค่ะ เส้นแดงๆอยู่คอ ตั๊กแตนกิ่งไม้ยี่โถ ชื่อเพิ่น นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ประดมนำมาให้ได้เบิ่ง เป็นตั๊กแตนค่ะพี่น้องเป็นตั๊กแตนขอบคุณหลายๆค่ะที่รับชม บินละค่ะบินแล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่รับชม ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องที่รับชม ถ้าพอใจถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าดมได้มีกำลังใจ เฮ็ดคลิปต่อไปหาสิ่งแปลกๆมาสู่พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ค่ะพี่น้องพ้อกันใหม่โชคดีมีชัย ไปมาปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเด้อพี่น้อง พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีนะคะ